สวัสดีค่ะ สวัสดี FC Bai Buriram เด้อพี่น้องนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนะคะ ในเรื่องของที่คุณแม่สามีแล้วก็พี่สาวจะขึ้นมานะคะ วันก่อนนะคะ อันพี่สาวเพิ่นอันโทรถามสามีนะคะ ว่าเธอจะทำอย่างไรนะคะ เพิ่นเว้ากันนะ ถ้าเกิดเธอเสียชีวิตนะ เธอวางแผนไว้อย่างไรนะคะ ที่ใบจะอยู่คนเดียวได้อย่างไรนะคะ เพื่อนเนาะ เพิ่นถามนะคะว่า ถ้าเธอเสียชีวิต หมายถึงถ้าสามีนะ ถ้าสามีพี่ใบเสียชีวิตนะคะ ถ้าเธอเสียชีวิตนะ เมียเธอสิอยู่จั่งใดนะคะ วางแผนไว้หรือยังนะคะ จะอยู่อย่างไรนะคะ เพื่อนเนาะ อันนี้มันก็คือเรื่องจริงนะเพื่อน ที่เราจะจำเป็นจะต้องรู้นะคะ วางแผนนะพี่น้อง ฝรั่งวางแผนเด้อพี่น้อง ฝรั่งนี่เขาเป็นคนที่วางแผนทุกอย่างนะคะเพื่อนเนาะ วันนี้พี่ใบก็เพิ่งจะคุยกับสามีมานะคะ ก็คุยกันเรื่องนี้นะเพื่อน เรื่องเงินนะคะเพื่อนเนาะ เรื่องเงินนะ เพราะว่าการที่ต่างประเทศ ไม่ว่าต่างประเทศหรือประเทศไทยเพื่อนเนาะ การที่มีคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตน่ะ เงินมันก็ไม่เข้าใครออกใครเด้พี่น้อง เงินมันก็ไม่เข้าใครออกใคร เราเคยเจอมาหลายๆคนแล้วนะคะ คนที่ควบคุมเงินนะคะ เมียคนไทยนะคะ ถ้าเสียชีวิตนะ ถ้าสามีเสียชีวิตเนาะ ถ้าเราเป็นผู้ควบคุมเงินก็ดีไปนะเพื่อน ถ้าเราไม่ใช่เป็นคนที่ได้ควบคุมกรรมสิทธิ์ตรงนั้นน่ะ เราจะค่อนข้างลำบากนะคะ พี่ใบก็โชคดีตรงที่ว่าสามีน่ะ เขียนในพินัยกรรมให้พี่ใบเป็นคนที่มีกรรมสิทธิ์นะคะเพื่อนเนาะ เป็นคนที่มีกรรมสิทธิ์ที่เป็นอันดับหนึ่ง คนมีกรรมสิทธิ์ทุกอย่างนะคะ บ่ว่าสิบ้านนะคะ บ่ว่าสิรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินในธนาคารนะเพื่อนเนาะ เราจะต้องรู้นะ และก็วันนี้พี่ใบก็เรียนรู้นะคะ การที่จะจ่ายค่าเผาศพเผาอะไรนะเพื่อน เมื่อกี้ก็ให้สามีสอนวิธีการเข้าธนาคาร ธนาคารของแกนะ เนื่องจากว่าแกใช้แท็บเล็ต Oppo ไม่ใช่ Oppo นะคะ iPhone นะคะพี่น้อง iPad ใช้ iPad ที่สามารถสแกนนิ้วมือน่ะเพื่อนๆ เราก็ถามว่าฉันจะ access ได้อย่างไรในเมื่อเธอสแกนนิ้วมือ แกก็บอกวิธี cancel แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะเพื่อน แล้วก็สอนว่าถ้าฉันจะต้องจ่ายค่าศพเนี่ย ค่าเผาศพเนี่ย ฉันจะต้องทำอย่างไรนะคะเพื่อนๆเนาะ ขั้นแรกนะคะ คุณจะต้องเลือกบริษัทที่เขา คุณจะต้องเลือกบริษัทที่เขาทำการ เผาศพนะคะ เผาศพเลือกบริษัทมาก่อนนะเพื่อน แล้วก็เอาหมายเลขธนาคารของเขา เข้ามานะคะ หมายเลขที่เราจะ จ่ายค่าเผาศพนะเพื่อนๆเมื่อกี้เราก็เข้าไปเช็คราคานะ เอาแบบว่า ราคาถูกหน่อย ราคาถูกหน่อยอยู่ที่ 2,490 เหรียญได้พี่น้องอันถูกนะ แต่พี่ใบจะเลือกเอาที่ราคา 5,000 นะคะ 5,600 กว่าเหรียญนะเพื่อนเนาะเพราะว่ามันมีหลาย option นะคะ มันมีอันหลายหลายหลายอย่างเนาะเพื่อนเราก็ดูว่าราคานี้เราสู้ไหวในราคา 5,000 ราคา 5,600 กว่าเหรียญเนี่ยเพื่อนในการที่จะทำการเผาศพเนื่องเขาจะรับศพมาจากโรงพยาบาลนะคะในการรับศพมาจากโรงพยาบาล มาตั้งที่สถานที่ที่จะทำการเผาศพนะคะ และก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อนและก็จะมีเพื่อน เข้ามาในงานศพญาติเยิดอะไรเนี่ย เป็นการส่วนตัวเนาะแต่ก็เพื่อนก็ ไม่ถึงกับเยอะมากนะคะเป็น private นะคะเพื่อนเนาะ เราก็ต้องเรียนรู้นะเพื่อนการอยู่ในต่างประเทศเราต้องรู้เรื่องนะต้องเฮ็ดนะพี่ใบก็พยายามเตรียมตัวนะเพื่อนเตรียมตัวนะเราพูดถึงเรื่องความเป็นความตายเด้พี่น้องคอยก็ เตรียมตัวนะคะ ที่จะรับมือนะคะ เช็คการที่ว่าถ้าสามีเสียชีวิตน่ะข่อยสิมีรายได้ เท่าไหร่นะคะและจะอยู่ได้ไหมในการที่อยู่คนเดียวนะเพื่อน เราต้องเข้าใจว่าเราต้องอยู่คนเดียวในอนาคตนะคะแต่ว่าเราก็มีเงินสำรองอยู่แล้วแหละในธนาคารนะเพื่อน แต่การถึงจะแม้นจะมีเงินในธนาคารนะคะ แต่การที่เราอยู่คนเดียวคือรายรับมันมาคนเดียวนะเพื่อนๆแล้วรายจ่ายมันเยอะนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศรายจ่ายไม่ใช่น้อยๆนะคะนี่ในการที่แต่เราดี มีบ้านเป็นของตัวเอง บ้านเป็นของตัวเองก็เสียค่าเรกนะคะ เสียค่าเรก เสียหลาย ๆ อย่างนะเพื่อนๆในต่อทะเบียนรถ ค่าไฟอ่ะ ค่าไฟ ค่าอาหารค่าน้ำมันรถนะคะนะน้ำมันรถเราไม่แพงเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามีหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมตัวรับกับมันนะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะเพื่อนและก็ที่แม่สามีจะขึ้นมาเนี่ย สมมุตินะคะ ถ้าเขาบอกว่าเขาจะให้เงินเรานะคะ เพราะว่าน้องสาวเขาจะเข้าไปอยู่กับแม่ สมมติว่าเขาจะให้เงินเรา ให้เงินเรา300,000เหรียญสมมติเนี่ย300,000เหรียญนะคะ300,000เหรียญ ดอลลาร์นะ 300,000 หรือ 400,000อ่ะเพราะว่าสามีเรียกไป 400,000 เหรียญนะคะ จะต้องให้เงินเรามาประมาณ 400,000 เหรียญเพราะว่าน้องเขาอยากเข้าไปอยู่ในบ้านแม่นะที่อยู่ ซิดนีย์นะเพื่อนแล้วก็เขาจะต้องให้เงินเรานะเนื่องจากว่าสามีไม่สบายนะ เขาจะต้องให้เงินเราสามีก็ plan ไว้นะจะส่งให้ลูกเขาคนละ 50,000 เหรียญนะเพื่อนเนาะ ส่วนที่เหลือนั่นก็จะเก็บเข้าธนาคารเพื่อเราจะต้องสำรองในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะพี่ใบและสามีนะเพื่อนเพียงแต่ว่าเงินที่อยู่ในธนาคารอ่ะมันเป็นกรรมสิทธิ์ของพี่ใบนะสมมติถ้าแกเป็นอะไรไปเราเป็นคนที่มีกรรมสิทธิ์เนาะเพื่อนๆส่วนในเรื่องที่จะจ่ายค่าทำศพล่วงหน้าเนี่ย ก็สามารถจ่ายได้นะเพื่อนแต่ว่าสามีก็บอกว่า เราก็มีสิทธิ์ที่จะจ่ายค่าทำศพ ได้เลยล่วงหน้าแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าพี่ใบกับแกใครจะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนถามว่าจ่ายได้ไหมจ่ายได้นะแต่ว่าเราไม่รู้ใครจะเป็นคนไปก่อนใครนะคะเพื่อนเพราะว่าการมีชีวิตการเสียชีวิต ชีวิตทุกชีวิตแขวนอยู่กับเส้นด้ายทุกคนนะเพื่อนเราไม่สามารถรู้วันที่จะไปนะเพื่อนสามีพี่ใบนี่ป่วยมานานแล้วนะเพื่อนไม่ใช่เพิ่งจะเป็นนะคะหายก็ไม่หายนะคะมีแต่จะ เป็นเยอะกว่าเดิมนะคะเพื่อนเนาะแต่แกก็มานานแล้วแหละ แต่ตัวพี่ใบก็ใช่ว่าจะแข็งแรงนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นนะคะการใช้ชีวิตนะคะเราจะต้องเตรียมตัวรับเรื่องราวนี้ให้ได้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดเราจะต้องรับนะคะเตรียมเช็คกับ สมมติแกเสียเราจะได้รับเงินเท่าไหร่จาก Centrelink นะคะเพื่อนๆเราจะต้องเรียนรู้ให้ได้หลายๆอย่างเราสามารถ ทำเงินได้เท่าไหร่นะคะ จะพอไหมกับการใช้ชีวิตคนเดียวนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะอยากบอกให้เพื่อนๆนะคะทุกคนนะคะที่ใช้อยู่ชีวิตในต่างประเทศนะคะ ทุกคนที่ไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยส่วนมากจะมีแต่ คุณสาทำให้นะเพื่อนๆเราจะต้องหัดทำนะเพื่อนๆเราจะต้องเรียนรู้นะคะสามีพี่ใบนะแกก็ดีอย่างถึงแกจะจู้จี้จุกจิกแกก็พยายามบอกนะคะว่า สมมติฉันเป็นอ่ะเดี๋ยวนี้นะเขาให้พี่ใบทำอะไรด้วยตัวเองนะคะไม่ว่าจะบุ๊กหมอบุ๊กอะไรให้เรียนรู้หลายๆอย่างนะคะ เพราะถ้าไม่เรียนรู้ตอนนี้เมื่อเขาเป็นอะไรไปเราจะทำอะไรไม่ได้เนื่องจากว่าเราไม่ได้พูดภาษาของเขานะคะ แต่เราก็พูดได้ภาษาของเขาแต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้น เรียนรู้ไว้ดีกว่าแก้นะคะรู้ไว้ดีกว่า ที่จะไม่ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆนะคะ ถ้ามีไอเดียดีๆนะคะ เดี๋ยวพี่ใบจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะเพื่อนกับการใช้ชีวิตในต่างแดนของเมียฝรั่งนะคะ การเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ